เฮ้ยคุณผู้ชมทางบ้านพรุ่งนี้ Forsaken จะอัปเดตแล้วอ่ะโคตรเท่ในวันพรุ่งนี้ Slasher ก็จะเข้าเกมแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านโอ้โหบอกเลยเวลาที่ทุกคนรอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะว้าวและก็เออเอาเฮ้ยเกมเริ่มเฉยเลยอ่ะเบอร์เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวทั้งสี่ skin กันนะครับผมคุณผู้ชมทางบ้านบอกเลยว่า skin แต่ละ skin เป็น skin ที่หลายคนนั้นอยากเห็นผมนั้นมาเล่นมาเนิ่นนานแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นภายในคลิปนี้ทีเดียวเลยละกันนะครับผมเนื่องจากว่าเดี๋ยวเออเจสันก็จะปรับใหม่แล้วว่าเพราะฉะนั้น skin พวกนี้ก็คงเราอาจจะไม่มีโอกาสได้มารีวิว skin พวกนี้แล้วเนาะก็เลยมาเออถ่ายวันนี้วันเดียวไปเลยละกันเนาะสี่ skin ไปเลยจบส่วนในคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงไปรับชมกันวู้ฮู้ let's go อ้อแล้วก็ fun fact ในคลิปวิดีโอนี้พวกคุณน่าจะได้เห็นกันในตอนที่เออ Slasher ได้เข้ามาในเกมแล้วไม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมก็ขอยินดีต้อนรับ Slasher ล่วงหน้าเลยละกันนะครับผมที่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของ Forsaken นายก็มาทำงานหน้าที่ของเจสันให้เต็มที่ล่ะช่วงพลังของ Epic Hitbox ที่นายนั้นเออได้สืบทอดจากเจสันต่อโดยดีหวัดดีค่ะหมี teddy bear ปรากฏตัวแล้วอ่ะ ไหนใครอยากนอนกอดหมีตัวน้อยตัวนี้ตัวนี้บ้างอ่ะอยู่ไหนกันจ้า survivor ที่เหลือโอ้ดีเจอแล้วหวัดดีเชลสกี้อยากจะนอนกอดเราไว้อะเราคือตุ๊กตาหมีสุดแสนที่จะน่ารักมากๆเลยเนาะรู้ไหมเนี่ยดูเราสิเราใส่เสื้อกล้ามมาหานายเลยนะโอ้โหโคตรเกเรเออไม่ใช่มาแล้วตุ๊กตาผีตัวน้อยตัวนี้มาแล้วอยากจะยืนกอดนายมากเลยอ้าวพลาดเหรอเพื่อนงั้นก็นี่เลยให้รางวัลปองแปงเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งหวัดดีดูเซกาดหวัดดีหน่อยสิฉันจะไล่ฆ่าแกนี่จะตีโดนแล้วแล้วเขาไล่เวทผมก็ฟาดเลยอ่ะเอาไล่ไม่โดนงี้ก็ไหลเลยสิครับเอาทูทามจิ้มอ้อยจิ้มโดนได้ไงเวทผมอุตส่าห์หันหน้าให้มันแล้วอ่ะเฮ้ยทูทามเดี๋ยวแกนะโดนแน่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยคืนนี้ฉันจะตามหลอกหลอนแกนี่อ่ะตามมาหลอกหลอนยันในนี้เลยจะไปไหนฮะทูทามเฮ้ยเมื่อกี้จิ้มได้เท่มากเลยนะจิ้มเท่มากเลยใช่ไหมอะเฮ้ยฉันจะฆ่าแกหน่อยเรียบร้อยเชื่อทิ้งเลยอ่ะเอ๊ะหมี teddy bear จะตามหลอกหลอนพวกแกเองไม่ต้องห่วงเอ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดทำอะไรอ่ะเพื่อนลูกปรับเลยอ่ะแปงแปงแปงพึ่งนี่อ่ะเทไปหนึ่งทีอ่ะศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาเฮ้ยเฮ้ยเขาหายเขาหายเรียบร้อย <laughs> ออกแบบไปแล้ว เกม bug คนดูผมทีเขาเข้ากำแพงแล้วเขาก็โดนออกจากเกมไปเลย <laughs> hitbox เจสันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงๆเลยนี่ขนาดยังเป็นเจสันอยู่เลยเนี่ยถ้าเป็น Slasher hitbox จ้าเออดีแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าจิ้มพลาดนะเพื่อนไปไหนจ้าเพื่อขอล่าแกหน่อยซีนี่อะไรเชื่อแล้วก็เก็บดูเซกาต่อเรียบร้อยดูเซกาตายแล้วฉันจะฆ่าแกทุนเท้าเรียบร้อย bye bye ลาก่อนเฮ้ๆฆ่าพวกแกนี่มันสนุกจริงๆมี teddy bear รู้สึกมีความสุขจังเลยนะที่ได้ฆ่าพวกนายทั้งหมดเดี๋ยวขอไล่ฆ่าพวกนายหน่อยนะถ้าไม่อยากฝันร้ายกันแล้วก็ก็ต้องไปใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้องสลัดบักขอขอบคุณร้านสลัดบักด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วทำไมสมดูสิกาดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวกับตู้ generator วะน่ะใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะครับผมหัววานยูจีซี่สุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนะครับผมตายซะเชสตีฟสตีฟได้ตายเลยว่ะ <laughs> มี teddy bear มีความสุขจังเลยนะที่ได้ฆ่าพวกแกนะ <laughs> พวกแกได้นอนไม่หลับแน่คืนนี้ตามหลอกหลอนแบบหมีหลอนวิญญาณหลอนข้าเดเรเลียสได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> รอบนี้เราจะมาแจกความสดใสให้กับคนดูทางบ้านการพบข้าคือเดเรเลียสข้าคือยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ชอบเล่นหลายหลากหลายเกมอ่ะและข้ารู้ว่าพวกเจ้ามีหลายคนที่ชอบชื่นชอบในตัวข้าโอ้ยแล้วทำไมเซิร์ฟนี้มันเถื่อนจังวะเนี่ยคนมันโคตรเยอะเลยอ่ะเอาหวัดดีเอเลียเริ่มจากเก็บนายก่อนเลยละกันนะไปไหนอ่ะพร้อมกับเพลงบรรเลงสุดแสนเมามันของเราอ่ะเพลงเราเพราะมากเลยนะเพื่อนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละเพลงเราเพราะมากเลยนะใช่ไหมชิเลตกี้นี่ไงลำเลยละกันแปลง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 นี่ไงหกสิบห้า damage ตึงๆกันเลยทีเดียว อาจะดีไม่ได้เอ้ยมีคนสร้างป้อมมาสร้างป้อมเนียนเลยนะโอ้โหเซิร์ฟนี้โคตรเถื่อนอยู่ดีๆเซิร์ฟนี้ก็กลายเป็น pro player กันหมดเลยอะไรกันวะเนี่ยแป๊บนึงนะขออนุญาตไล่ฆ่าเจ้าเชลกี้ดีก่อนตายซะเถิดดิ <laughs> เราผู้นี้เดลเลียจะไล่ฆ่าทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ให้หมดเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านเราได้รับชมอย่างมีความสุขเราคือเจสันเดลเลียจะหนีไม่ได้ฮะถูกข่าวแล้วที่ของเจ้ามันเออเขาคดีหล่อเท่เกินไปเราจะไล่ฆ่านายอ่ะไม่ฉันฆ่าแกหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราเจอพลังแห่งการอ้าวฮู้ดีไอ้อ้าวฮู้ทิ้งเลยอ่ะ <laughs> ขำยังอร่อยอร่อยอ่ะเก๊แล้วนายจะต่อยเรากี่โมงเพื่อนต่อยเรายางเอาซวยเขาต่อยจริงแต่ว่าเขาเออ smash เอาฮาโดนด้วยเอาแกกล้าดียังไงมาต่อยยูทูบเบอร์ชื่อดังหลักล้าน sub เนี่ยเฮ้ยแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายเดลเลียสเข้าใจไหมเดลเลียสไม่ถูกใจฉันจะฆ่าแกอ่ะฟังเพลงฉันด้วยเพลงฉันมันหล่อเท่แค่ไหนอ่ะเทียบกับเจสันคนอื่นแล้วเพลงฉันนี่ติดอันดับ top เพลงแบบหล่อเท่ที่สุดในโลกแล้วอ่ะเพลงฉันนี่มันหล่อเท่กว่าใครเลยนะอาฮู้นี่อาฮู้ใส่เลยอ่ะแล้วก็อาฮู้อ่ะอ้าวลำเฮ้ยเสร็จป้อมนี่ลำคู่เลยแปลงแปลงแปลงเรียบร้อยตายไปซะ <laughs> บิลเดอร์แมนแกทำไว้แสบมากเลยนะมาให้เดลนิสพูดนี้ไล่ฆ่าแกหน่อยสิแกคิดว่าแกจะหนีพ้นได้อีกนานแค่ไหนกันนะฮะตี double กันเลยทีเดียวฉันนะนะเป็นเจสันที่เฉลียวฉลาดมากเลยนะเพราะว่าฉันน่ะนะเป็นคนที่ชอบเล่นหลายเกมมากเลยไงล่ะไม่ว่าจะเป็น Minecraft Roblox หรือเกมอะไรต่างๆกันนานาแต่ว่าถ้าเป็นฝีมืออย่างพวกแกนะมาอ่อนหัดเพราะว่าฉันน่ะนั่งเล่นมาหลากหลายเกมแล้วพวกแกแค่เก่งแค่วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ปั่นไฟใช่ไหมล่ะอ่ะเอาเหยียบเส้นอุ้ยโอ้โหกับดักเต็มเลยโอ้โหมีสองอันกันเลยเขาเบิ้ลกันเลยโอ้โหตาถั่วเลยทีนี้มองไม่เห็นเอ้ยเห็นลางๆอยู่อะไอ้เดลเลียสล่อฆ่าก่อนเธอเจ้าแถบมาให้เดลเลียสไล่ตีแกหน่อยสิเดี๋ยวเราจะอ้าวฮู้ดีไงอ้าวฮู้ใส่เลยอ่ะแล้วก็เจอพลังยาฮู้วะยาฮู้จะหนีไปไหนก็คือเปิดตาเลยเบโล เบโลตายซาเนียโอตีไม่ถึงอะก็ฆ่าแกเลยแล้วกันแต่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 นะครับผมตอนนี้เบรกดูเบรกดาวเบรกเบรกดาวดูดูเบรกดาวนี่ลำเลยแปลงแปลงแปลงเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งอะ อร่อยจังเลยอะเสียงขำเนี่ยโคตรชอบเสียงขำเดเรเลียนะคนดู skin นี้แบบบอกเลยว่าเล่นแล้วโคตรบันเทิง skin นี้โคตรมันอะแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันหมดนะเอ้าเฮ้ยอยู่ดีๆก็หายกันหมดเลยอ้อดีเจอแล้วจะหนีไปไหนอะเพื่อนขออนุญาตเอาคู่นายใส่นายหน่อยได้ไหมอะ จะหนีไปไหนอะคือเบโลไม่ใช่โอตีไม่โดนกำโอ้โหแล้ว stamina ผมหมดเกลี้ยงเลยเบโล มาแล้วว่ะเอเลียกำลังกินน้ำอยู่เหรอเพื่อนมางั้นก่อนกินน้ำให้ตีสักทีก่อนละกันนะตีไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็ตีซ้ำอีกทีนึงแล้วนายจะหนีไปไหนจ๊ะคิดว่าจะหนีเดเลียพูดนิพนจริงๆเหรอนายสนใจออกจากช่องเราไหมอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายคลิปแล้วเราก็จะเอาคลิปวันนี้คอนเทนต์ของนำเสนอเดเลียสแกล้งเอเลียสเอาให้เอเลียสจมมุมกันเลยทีเดียวอ่าฮ่าบายกายเรียบร้อย last player standing เลยว่าผู้เล่นคนสุดท้ายใช่ไหมแม่เดเลียสที่ชอบจริงๆเลยเกมโชว์แบบนี้ไล่ฆ่าคนสุดท้ายของเกมนี้จะหนีไปไหนจ้าเนี่ยตีเลยนาย skin นี่ดำปิดปีเลยนะเพื่อนเนี่ยตีซ้ำไปอีกทีเลยละกันคิดว่าจะหนีฉันพ้นจริงๆเหรอเบโลเปิดตาแล้วว่าอ่าฮะเฮ้ยกับดักเออเอาซวยเราตีไม่โดนด้วยเฮ้ยซวยแล้วผมมองไม่เห็นเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้ยช่วยด้วยตาบอดเดเลียสเวอร์ชันล่างตาบอดอ๋อเนี่ยเจอเขาเลยว่าแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นจริงๆเหรอเวลาเหลือแค่นี้เองนะสี่สิบกว่าวินาทีคิดว่ามันจะทำให้แกรอดได้อีกนานแค่ไหนนะฮะฮะฮิชิชิชิกากากาดีไงจะเป็นเดลเลียสแต่ฉันก็มีประสบการณ์จากเจสันมาเหมือนกันนะเพราะฉันน่ะน่าชอบใส่หน้ากากเจสันไงล่ะตายซะเถอะเรา player ใน Forsaken อ๋อได้คอนเทนต์แล้วอ้าวฮู้เอาไปลงคลิปช่องหลักดีกว่าอ้าวฮู้อ้าวฮู้อย่าลืมไปดูช่องผมด้วยนะเดลเลียสช่องในคุณภาพดีจริงคนดูคลิปโคตรมันอ่ะ ตาข้าแล้วสินะได้เวลาออกจากตู้เกม arcade สักทีวันดีเหล่า survivor แล้วก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านข้ามีนามว่าไดโทเจสันได้ปรากฏตัวแล้วเอาจริงๆข้าอยากออกมาอยู่ในช่อง MaX TNP มานานมากๆแล้วแหละเพราะว่าข้าได้อยากโผล่มานานแล้วแต่จริงๆที่ข้านั้นไม่ได้ออกช่อง MaX TNP เร็วๆแล้วก็ให้พูดตรงๆก็เอาง่ายๆก็คือเพลงข้าถูกเปลี่ยนไงล่ะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงไม่มาเล่น skin นี้สักทีเอ้ยไม่ใช่ตัวผมนี่แหละเพราะว่าเพลงมันเปลี่ยนคนดู มันกลายเป็นเพลงแบบนี้ไปแล้วจะเพลงเมื่อก่อนที่โคตรมันอะเมื่อก่อนเพลงเจสันรีโทโคตรเพราะแต่เดี๋ยวนี้เขาโดนปรับใหม่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับใหม่เพราะอะไรแต่ก็เดาไม่ได้เหมือนกันเอาไว้ว่าผมไม่เดาละกันเนาะมันทำให้เพลงมันดูเออก็ไม่ได้แย่หรอกคนดูแต่ว่าสู้กับงานเก่าไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากเล่น skin นี้เท่าไหร่แต่ในเมื่อเจสันจะถูกเอาออกแล้วว่าเราก็เออเล่นหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่เขานะครับผมปาเราก็เลยมาเป็นเรโทเจสันเวอร์ชันเพลงเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเฮ้อเฮ้อเล่นเวอร์ชันยุคเก่าไม่ทันนะไม่เป็นไรงั้นฉันก็จะฆ่าแกเป็นการเออไว้อาลัยละกันเอาเชนตีไม่โดนนะครับผมเจสบล็อกไปเพื่อนบล็อกเออนั่นแหละสวยก็เชื่อเลยละกันตายซะนี่ไงเก็บไปอีกหนึ่งเมื่อกี้เชนอยู่ไหนเชนตี้นายอยู่ไหนเพื่อนขอ วิ่งตามหานายหน่อยสิเอาเฮ้ยเขาไปไหนแล้วเว้ยเปิดตาเช็คปุ๊บหนึ่งโอ้โหอยู่นู่นเลยอ่ะนั่นใครอ่ะเชลเลตกี้เหรอน่าจะเชลเลตกี้แล้วเนี่ยมาให้เรโทรเจสันไล่ฆ่าพวกแกหน่อยสิฉันนี่นะอยู่ตั้งแต่สมัยยุค arcade เลยนะแกรู้ตัวเปล่าเชลเลตกี้จะหนีไปไหนแกหนีไปไหนไม่รอดหรอกนะฉันจะจับแกยัดเข้าตู้ arcade แล้วก็มาเป็นพวกเดียวกับฉันน่ะจงกลายเป็นวัยรุ่นแปดบิตเป็นเพื่อนฉันซะนี่ไงจับดำเลยแป้ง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 เออดีไอเกตได้ได้บล็อกด้วยแต่ทำ damage ได้นิดหน่อยแล้วก็หลบแบบดิจิตอลแล้วก็ซ้ำคือซ้ำเลยอ่ะจะไปไหนอะเกตขอไล่ฆ่าแกหน่อยฮึชานี่ไงตีไปอีกทีนึงไม่ติดเลือดออกด้วยเขาพุ่งพอดีแกคิดว่าแกพุ่งพอดีแล้วมันจะทำให้แกรอดเนี่ยเหรอแกไม่สามารถหนีพ้นจากการออกจากตู้เกมได้หรอกนะไม่ไงจงเข้ามาอยู่ในเกมแปดบิตเป็นเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้ว่าแต่เมื่อกี้เชนยิงผมใช่ไหมว่าแต่เชนยิงมาจากไหนก็ไม่รู้อะแกยูจิเกต please please หรอ please หรอโอเคกันเดี๋ยวไม่มีทางอะตายซะอ่าเรียบร้อยแฮ่ๆจงเข้าตู้เกมไปซะฉันจะออกมาอยู่ข้างนอกแล้วแกก็กลับไปที่ตู้เกมซะโอเคเจอเชนแล้วใช่ไหมเจนจ๋าจะหนีไปไหนเพื่อนหุ้ยวิ่งไปไวจังเลยเขาไปไหนแล้วเนี่ยอ้อทอยเหรียญโอเคเขาอยู่ข้างล่างแล้วรอแป๊บนึงผมค่อยๆเดินเพื่อ jump scare จะเอ๋เพื่อนหวัดดีเชนเราวิ่งมาหาแล้วนะเมื่อกี้ได้ weakness เท่าไหร่อ่ะเพื่อนเอาเฮ้ยตีไม่โดนเลยคือลำนี่ไงจะจิ้มเราเหรอโทษทีเพื่อนเรารู้ว่านายกำลังจะจิ้มเราอ่ะนี่ไงโดนไปซะอะไรฟินิกซ์นกฟินิกซ์อย่างแกคิดว่าแกจะหนีได้จริงๆนั่นเหรอฮะนี่ไงลาก่อนฟินิกซ์ <laughs> อ่าขนาดรถฟีนิกซ์ยังเอาฉันไม่ลงอ่ะหวัดดีเชนรีโทเจสันมาแล้วนะอ้าวลงมาอย่างนี้ก็โดนดักสิเพื่อนจ้าเอ๋ jump scare ไปหนึ่งทีโอ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วใช่ไหมฮึบ jump scare อีกรอบดึงหูตีสองทีเกือบตายเลยโคตรแรงเรโทเจสันมาแล้วฉันน่ะนะเป็นเจสันตั้งแต่ยุคสมัยก่อนในเกมตู้ arcade เลยนะเอาเฮ้ยฟันวืดได้ไงอ่ะแกน่ะนะมีทางเดียวคือตายเรียบร้อยอ่ะเฮ้เฮ้ฉันชนะแล้วแต่เสียใจอย่างเดียวก็คือเพลงฉันถูกเปลี่ยนเด้อถ้าเพลงไม่ถูกเปลี่ยนนะบอกเลยว่ามันจะเป็น skin ที่ผมชอบที่สุดของเจสันเลยแบบติด top หนึ่งในสามแน่นอนเนี่ยเพลงเรโทรเจสันสมัยก่อนบอกเลยว่าโคตรเพราะหวัดดีเจสันกล้ามโตมาแล้วอ่ะ <laughs> skin นี้บอกเลยว่าโคตรเท่อะว้าวดูดาบของเขาสิครับทุกคน skin นี้ epic hitbox เวลาในเมื่อเจสัน hitbox มันมหัศจรรย์มากกระดาบอันยาวเฟื้อเลยอ่ะเอ้าหวัดดีบิลเดอร์แมนจะหนีไปไหนอ่ะมาฟังเพลงเราหน่อยไหมเพลงเรามันเท่มากเลยนะเพื่อนเพลงบอกเลยว่าเสียงโคตรแสบหูแต่ว่ามันก็เท่ในเวลาเดียวกันอ่ะเฮ้ยจะหนีไปไหนบิลเดอร์แมนขอ jump scare ได้โดยซีพลังแห่งเจสันกล้ามโตเฮ้ยเซฟิรอสนี่ไงตีทิ้งเลยอ่ะเปิดตาโอ้ยโกคูนายอยู่ตรงนั้นเองใช่ไหมแต่ว่าทำไมเซิร์ฟนี้มันมี survivor แค่สามคนเองวะเนี่ย survivor มันมีน้อยเกินอะเอาพุ่งเลยเพื่อนนั่นแหละโดนเรียบร้อยโดนเราเล่นแล้วนี่ไงลำเลยเรารู้เทคนิคนายหมดแล้วเจสันรู้เทคนิคของโกคูหมดแล้วคิดว่าจะหนีพ้นเหรอแล้วนายโอ้โหทำไมยืนค้างงั้นนะยืนท่าค้างงั้นเลยเหรอจะหนีไปไหนจ้ามาให้ epic hitbox ไล่ฆ่านายหน่อยสิเพื่อนทุบกระโดดตีเอาตีวืดด้วยไอเออไม่จริงๆผมรู้อยู่แล้วว่าเขานั้นจะกดบล็อกผมก็เลยตีวืดเออจริงๆนะเชื่อผมได้วิงวิงอ่ะเอ้เฮมาให้เจสันกล้ามโตฆ่าแกหน่อยสิลาก่อนบ๊ายบายเรียบร้อย last man เลยโอ้โหโคตรไว ไวมากเรียบร้อยทูไทม์มาฉันจะได้เวลาหนึ่งหนึ่งกับแกแล้วอ่ะพลังแห่งเจสัน Epic Hitbox จะฆ่าแกเองอะแกจะหนีไปไหนจ๊ะนี่ไงตีเลยเป็นไงล่ะตีโดนด้วยอะคือเปิดตาแล้วก็ตีซ้ำนี่ไงเอาไม่โดนฮึบลามผมเล่นพลังแห่ง Epic Hitbox โอเคไม่โดนจริงด้วยครับไม่เป็นไรไม่โดนก็คือไม่โดนจะหนีไปไหนทูทามเพื่อตีเอาโหตีไม่โดนด้วยอ่ะเอ้ยแกคิดว่าแกเก่งมากเหรอเจ้านกฟีนิกซ์ทูทามนี่ไงจิ้มหมอฉันรู้หมดนะว่าแกจะจิ้มตอนไหนก็เลยหันหน้าให้ไงล่ะนี่ไงพลังแห่ง Epic Hitbox อ่ะพอใช้ skin นี้เรารู้สึก hitbox ตัวเองไกลขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคนดูเพราะดาบมันยาวมากแต่จริงๆ hitbox เท่าเดิมโอ้เท่าเดิมจริงไหมน่าโอ้ เฮ้ย เฮ้ยฉากจบโคตรสวยอ่ะว้าวเป็นฉากจบที่โคตรเท่อะเฮ้ยแต่ใช้เวลาเล่นโคตรไวเลยว้าวแต่เมื่อกี้ hitbox โคตรใหญ่เลยนะทูไทม์ที่โดนอ่ะโอเคผมเชื่อแล้วว่า skin นี้ส่งผลเรื่อง hitbox จริงดาบโคตรยาว